ใจเย็นๆครับพี่ใจเย็นๆครับพี่ แหมเห็
มาแล้วนะ
นหญ้าอ่อนมาปั๊บ ทำเป็นคึกคักนะครับ เข้าใจดู ว่ากินมาม่ามาหลายวัน โอ้ใจเย็นๆหน่อยสิครับ
กินปลามาหลายวันอะไรวันนี้มันสายบ่ายโมง
นะครับ
ถึงได้ขึ้นเหยียบ เนาะได้แล้วนะ
เจ้าใสเห็น หญ้าอ่อนมานะครับก็เลย กระโดดดีใจมากเลยครับ โอ้ คอกก็ แฉะนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ทนหน่อยเนอะอีกประมาณสัก2 เดือนก็ได้ออกจากคอกแล้วแหละ
อีก2 เดือน
นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ใครจะทำ
อีก2 เดือนเหรอจ้าวัดสู้สู้เจ้าวัด
<laughs> นี่ครับพี่สาวที่เขาช่วยผมเลี้ยงครับ นะครับ วัวนี่ก็ พี่สาวเขาช่วยเลี้ยงนะครับเดี๋ยวพี่ชายก็มานะครับ เลยเอามาช่วยเอาหญ้ามาให้มันกินก่อนนะครับ ชุดหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดหลังก็คงจะเป็นรถปิกอัพเลยครับ นะครับ ส่วนตัวนี้
หนึ่งวันหนึ่งรถปิกอัพ
ส่วนตัวนี้ก็แม่น้องเขาเสียไป
หนึ่งรถซาเล้ง
หลายวันแล้วครับก็เลยทำให้ผอมนะครับ
น้องเพิ่งท้องเสียนะเนี่ย
นะครับ
แย่เลย
ก็อีก ไอ้ตัวนั้นก็คุณยาย คุณได้แขกครับชื่อแขกครับ นี่ครับคุณยายครับ
จ้าไม่ไหว
ก็ อายุมั่งเลยครับคุณยาย
แก่ข้อ
นะครับ คงจะเฝ้าสมบัติที่คอกนี้แหละครับ <laughs> นะครับ
สมบัติของข้อ
ก็เลี้ยงมาตั้งแต่ นานนานแล้วครับ ก็เลยต้องเลี้ยงต่อไปนะครับ
น้องขี้เหรอ
นะครับ
ไม่ให้จับ
เดี๋ยวอุตส่าห์ ท่าทางจะหิวมากเลยครับ ไอ้ฝั่งนู้นก็แพ้เขาก็เลยต้อง รอ ให้พี่เขาเอาไปให้นะครับ เลี้ยงวัวแบบบ้านๆ แต่รายได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะครับ
มันเป็นที
นะครับ ก็เหมือนกับธนาคารเลยครับเราก็เหมือนกับเดินป่านะครับ นะครับ โอเคครับ ช่วยฝากกดติดตาม ช่องนี้ด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ